ว่า ถ้าอย่างนั้น ขอให้ช่วยพาไปที่วัดพระเชตวันก็ได้ นางวิสาขาก็ตกลง เพราะนางชอบไปวัดอยู่แล้ว และเข้าใจว่าหญิงห้าร้อยคน อยากจะไปฟังธรรม เมื่อไปถึงวัด หญิงทั้งห้าร้อยซึ่งแอบซ่อนสุราขวดเล็กๆไปด้วย ก็ได้แอบดื่มกัน แล้วจึงพากันไปนั่งต่อหน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดา นางวิสาขาได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดา ให้แสดงธรรมให้พวกนางได้ฟัง ขณะนั้นสุราที่หญิงทั้งห้าร้อยดื่มเข้าไปเริ่มออกฤทธิ์ จึงมึนเมากัน ต่างก็แสดงอาการไม่สำรวมออกมา บางพวกก็ปรบมือ คุยกันเสียงดัง หัวเราะชอบใจ ทำกริยาไม่สมควรต่อหน้าพระบรมศาสดา เมื่อพระพุทธองค์เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงมีพระประสงค์ จะให้พวกนางได้สติ และเกิดความละอาย จึงบันดาลให้ความมืดบังเกิดขึ้นครอบคลุมทั่วบริเวณนั้น ผู้หญิงทั้งหลายก็เกิดความกลัว ขนลุกขนพองขึ้นมา จึงส่งผลให้ส่างเมาในทันที แล้วพระบรมศาสดาก็ทรงหายไปจากที่ประทับ ไปปรากฏบนท้องฟ้า เปล่งฉับพรรณรังสีสว่างไสว ยิ่งกว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นับพันดวง แล้วได้ตรัสกับหญิงเหล่านั้นว่า พวกเธอ มาถึงสำนักของเรา ไม่ควรเป็นผู้ประมาท เพราะพวกเธอประมาทขาดสติ หมู่มารจึงได้โอกาสหัวเราะเยาะเอา บัดนี้ พวกเธอควรทำความอุตสาหะ รีบดับไฟ คือราคะโทสะโมหะ ในเวลาจบพระธรรมเทศนา หญิงเหล่านั้นก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคล ผู้ไม่ล่วงละเมิดศีลอีกต่อไป แล้วก็เลิกจากการดื่มน้ำเมาได้อย่างเด็ดขาด เพราะมีจิตดื่มด่ำอยู่ในกระแสแห่งธรรมแล้ว เพราะฉะนั้น รสแห่งธรรมจึงชนะ รสทั้งปวง เมื่อเราได้เข้าถึง และได้ลิ้มรสแห่งธรรมแล้ว เราจะไม่สนใจรสอย่างอื่นอีกต่อไป จะไม่ติดใจหลงไหลในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และก็จะเกิดดวงปัญญาเห็นโทษเห็นภัย ในสุรายาเสพติดทั้งหลาย เราจะเห็นว่าการดื่มสุรา ทำให้เสียทรัพย์โดยเปล่าประโยชน์ และยังเป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆมากมาย ดื่มแล้วก็ทำให้ขาดสติ ก่อการทะเลาะวิวาทกันขึ้น และเงินทองที่หามาได้ แทนที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ กลับนำไปเป็นอุปกรณ์ในการทำร้ายสุขภาพร่างกายตัวเอง และทำลายชื่อเสียงเกียรติยศที่เคยมี ทำให้ไม่ได้รับความเชื่อถือ ขาดความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ถ้าดื่มมากๆก็จะขาดความละอาย แล้วสติปัญญา ความทรงจำก็จะเสื่อมถอยลงไปทุกวัน ดังนั้น สุราเมรัยทุกชนิด จึงเป็นบ่อเกิดแห่งความประมาท ซึ่ง ผู้ประมาทแล้วก็เปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้ว คือตายจากกุศลกรรมความดีทั้งหลาย หาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ยาก พระผู้มีพระภาคเจ้า เคยตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย น้ำเมาคือสุราเมลัย ที่บุคคลเสพแล้วดื่มให้มากแล้ว ย่อมทำให้ไปเกิดในนรก ในเปรตวิสัย และสัตว์เดรัจฉาน ผลกรรมของการดื่มสุราและเมลัยอย่างเบาที่สุด เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์จะทำให้เป็นบ้า สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังดื่มสุราอยู่ ก็ให้เลิกดื่มนะจ๊ะ จะมีลูกหลานพวกพ้องบริวาร ก็แนะนำให้เขาเห็นถึงโทษภัยของสิ่งเหล่านี้ แล้วชักชวนกันมาดื่มรสพระธรรมแทน แนะนำให้มาสั่งสมบุญทำความดี ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ให้ชวนกันมาพิสูจน์ดูสิว่า รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงนั้นน่ะมันเป็นอมตะรสอย่างไร เข้าถึงแล้วดีอย่างไร โดยเฉพาะพรรษานี้ ควรให้เป็นพรรษาแห่งคุณธรรม ที่เราจะให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา รักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ให้มากที่สุด ปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ เพื่อเราจะได้เข้าถึงพระธรรมกายกันหมดทุกคนเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์